ผมเขียนป้ายไว้นะ
เออ
เขียนไว้ที่หลังนี่ว่า ไม่ได้เอาลูกมา
เออไม่ได้เอาลูกมา
เรียกคะแนนสงสารนะ
เออ
เพราะว่าบางคนคิดว่าเอ้ยมาเอาลูกมา
เออใช่
เพื่อเรียกคะแนนสงสารหรือเปล่าเนี่ย
อืม
อันนี้ไม่มีใครดูจริงๆใช่ครับ
อืมอืมใช่หลายคนมันก็ต่างมุมมองเนาะ
เพราะว่าก่อนที่ผมจะมาเนี่ยผมก็นอนอยู่ห้องมันก็ไม่พอไง จะมาหมักเลย
ความไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาของวิทูลหินเพชรวัย 38 ปี ที่ต้องเลี้ยงลูกพร้อมขายของกินเล่นอย่างกล้วยฉาบเผือกทอดเพื่อพอมีรายได้ในการช่วยเหลือภรรยา เพื่อหารายได้มาช่วยเหลือครอบครัว วิทูลเล่าว่าเขานั้นเป็นคนเพชรบูรณ์มาทำงานอยู่ที่อุดรธานีหลายปีแล้ว แต่จำเป็นต้องออกจากงาน เพราะกล้ามเนื้อหลังอักเสบจากการทำอาชีพยกของ เคยมีรายได้วันละ 300-400 บาท ก็ต้องขาดรายได้ไป และรักษาตัวมาเป็นเวลากว่า 3 เดือนแล้ว นอนพักอยู่นาน พอดีดีขึ้นจึงต้องหาอาชีพเสริมเดินขายของด้วยการขายกล้วยฉาบเผือกทอด หลายคนมองว่าเขานั้นเอาลูกมาทำมาหากิน แต่เขาก็ได้บอกว่าไม่ได้มีเจตนาเช่นนั้น เนื่องจากภรรยามีอาชีพทำอาหารอยู่ในโรงครัว ไม่มีใครดูแลลูกจึงจำเป็นต้องเอาลูกมาเลี้ยงและขายของไปด้วย เพราะภรรยามีรายได้ต่อเดือนไม่ถึง 5,000 บาท ค่านมลูก ค่าเช่าหอพักก็ยังไม่พอ
ถามว่าท้อไหมมันก็เคยมีท้อ
เออ
แต่ก็มองหน้าลูกหน้าเมียก็ มีกำลังใจสู้อะพี่
เรา
ถ้าเราท้อสักคนเดียวเนี่ย มันก็คือจบเลยนะ
เราพยายามเต็มที่แล้วแต่ด้วยปัญหาสุขภาพที่เจอ
ใช่ครับ อ่า
ใช่ไหมพี่
ใช่นี่ก็พยายามแบบเต็มที่ก็ นานไปเรื่อยๆครับผมเคยเป็นแบบเขาเรียกอะไรช้างเท้าหน้าใช่ไหมล่ะ
เออ
คราวนี้นะต้องมาลองเขาว่านะ
อืมอืม
อีกอย่างแฟนก็ร้านเจเขาให้ไปช่วยได้วันละ100ข้าวสามมื้อ
อืมมันก็ไม่พอ
ตอนนี้ ใช่
มันไม่พอกินแล้วก็สถานการณ์โควิดด้วยแต่ก่อนพี่ทำอะไรครับมันถึงต้องมาทำแบบนี้
ใช่ครับ พอดี แต่ก่อนผมทำอยู่ร้านส่งครับวัน300กว่า400
ยกของ
เป็นร้านพวกซอสพวก
เออยกของเนาะ
ครับผมแล้วคราวนี้ มันไอ้นี่ยก ตอนแรกคิดว่าหลังมันยอก
อืม
ก็เลยกินยาคลายเส้น
อืม
พออีกวันไปยกลังแค่3ลังอะครับ
อืม
พอนั่นคราวนี้มันร้าวทั้งหลังเลย
อืม
เดินนี้ต้องค่อยๆเดินอะเดินแรงไม่ได้ แล้วก็นอนอยู่2 วัน
อืม
ส่วนขนมที่นำมาขายก็ได้มาจากเจ้าของร้านที่ภรรยาทำงานอยู่ เพื่อนำมาขายพอมีกำไร ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าอาการปวดกล้ามเนื้อหลังจะบรรเทาลงเมื่อไหร่ แต่ก็ต้องขายแบบอดทนเอา บางครั้งก็ต้องอุ้มลูกถ้างองแง แต่หากมีชีวิตอยู่ก็คงต้องสู้กันต่อไป เพื่อลูกและมีชีวิตในแบบวันต่อวัน จะทำยังไงก็ได้ ขอให้มีเงินมาจ่ายค่าหอพักค่านมลูก แค่นี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเขาแล้ว เขายังบอกอีกว่าเขานั้นลำบากก็จริง แต่ก็อยากให้ดูคนอื่นที่มีความลำบากมากกว่าเขาก็ยังมี เพราะการทำงานมันต้องอดทน ถ้าไม่อดทน เขานั้นก็ต้องอดตาย
นี่เพิ่งขายได้ถุงเดียว
อืม
ได้10 บาท
แสดงว่าอันนี้ลูกชายลูกสาวเนี่ย
ลูกชายครับ
ลูกชาย ถือว่าเป็นกำลังใจเลย
ใช่ครับเนี่ย
เวลาไปไหนมาไหนก็ต้องเอาเขาไปด้วย
ไป
เพราะว่าให้แม่ก็ไม่ได้
เพราะว่าแฟน เขาเรียกอะไรทำงานข้างหลังตรงครัว
อ๋อ
หั่นพวกผักพวกอะไรแล้วคราวนี้เขาไม่ เจ๊เขาก็ให้ไปไว้แต่ว่าเราเกรงใจเขาไงเพราะว่าเขาช่วยเหลือเยอะถ้าคนที่กำลังท้อนะครับเพราะว่า คิดว่าตัวเองแย่ที่สุดแล้วนะ ผมว่ามันไม่ใช่หรอกเพราะว่าคนที่แย่กว่าเรายังมี